สวัสดีครับ คุณผู้ชมเจอกันอีกแล้วในรายการ IPM Entertain ครับ วันนี้นิวและทีมข่าวบันเทิงครับ พาคุณผู้ชมนั้นมาลุยกันถึงจังหวัดนครราชสีมาที่ศูนย์การเรียนรู้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริครับ ซึ่งวันนี้เรายังคงติดตามนะครับน้องๆเยาวชนทั่วประเทศครับกับโครงการจัดนิทรรศการและผลิตสื่อสารคดี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งวันนี้ครับจะเป็นตัวแทนน้องๆจากภาคอีสานกว่า สี่สิบ โรงเรียนด้วยกันนะครับ และวันนี้น้องๆจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง และมีความรู้อะไรที่ได้กลับคืนไปเพื่อทำสารคดีในครั้งนี้ เราไปติดตามภาพบรรยากาศพร้อม ๆ กันเลยครับ
ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา
นี่ฮะ คือตัวค่าความเข้มข้นของปุ๋ย ถามว่าเราไม่ใช้ตัวนี้ได้ไหม
เฝ้าดูแล ประชา
ได้เหมือนกัน แต่เราจะทำ
ทั่วอาณาไกลไกล
ทำให้เราเสียเปลืองปุ๋ยนะครับ
เมื่อยามอ่อนล้า
เพราะว่าผักเนี่ยแต่ละชนิดมันขายปุ๋ย
หมดหวังพระองค์อยู่เป็น
ความเข้มข้นของปุ๋ยไม่เท่ากัน
หลักนำหัวใจ
ถ้าผักไทยเราจะใช้อยู่ที่
ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้
ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง
ยังมี
ตอนเย็นเราจะมา
หวัง ใน
เรียนรู้กันว่านะครับ
หล วงของแผ่น
ที่ทุกคนเคยเห็นนะครับว่าเราต้องทาน
ดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
เราต้องตากอะไร เห็ดเป็นผักนะครับ เห็นไหม
หยด
เห็ดเป็นอะไร
น้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพาน
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราเสนอ ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่าง
ใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
พระแพรวาธรรมชาติไปนั่นเองครับพระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชิ หน้า
ของแผ่น
นะครับความไฟก็สามารถไฟลงมา
ดิ น
นะครับ
ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแส
มีระบบไฮดรอลิกนะครับสวยงามมากเลยนะครับระดับที่แบบสามารถสร้างเพื่อผู้
นนา
พอเป็นผืนใหญ่เลยนะครับเมื่อก่อนตามได้แค่ไฟอย่างเดียวเลยปัจจุบันที่ทำเป็นผืนใหญ่
น ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่าง
นี้ยังไม่พร้อม
ใต้ร่มพระบริบา
ยังไม่พร้อม
ล สุขสรานด้วยความร่มเย็น
อันนี้ขึ้นสูงว่างั้นเถอะใช่ครับ ถูกต้องครับ
แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดน
พร้อมคือพร้อมเราเราเราก็เข้าใน
คุณผู้ชมครับกิจกรรมของน้องๆทางภาคอีสานนะครับทั้ง สี่สิบ โรงเรียนกำลังเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆครับเรายังคงติดตามนะครับกิจกรรมของน้องๆที่จะนำความรู้ไปสร้างสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้กันอยู่ที่ภาคอีสานครับครั้งหน้าจะมีอะไรนั้นคุณผู้ชมติดตามได้ในรายการ ไอ พี เอ็ม Entertain ทั้ง สี่ ช่องโชว์ช่อง Party Channel และ Bangkok Channel รวมถึงสามารถชมรายการเราย้อนหลังได้ทาง YouTube แล้วด้วยพิมพ์ IPM Production Official แล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับส่วนนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของรายการกันด้วยเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้า ไอพีเอ็ม สื่อสร้างสรรค์สังคมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนิวและทีมข่าวบันเทิงลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
น้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่ว